สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผม MIKZONE กับเกม Black Desert วันนี้ผมจะมาทำเรื่องสัตว์ tier 5ครับผมรุ่นที่ 5 นั่นเอง คือสัตว์ของเราเนี่ยปกติมันจะได้สูงสุด 4 แต่ณตอนนี้มันสามารถทำเป็นรุ่นที่ 5 ได้แล้ว ซึ่งมาทำยังไงตามผมมาเลย ตามนี้เลยครับขนนกเบาระดับสูง 800 สะเก็ดแห่งเวทมนต์ 400 น้ำยาแห่งการเติบโต 10 อัน สิ่งของเหล่านี้หายังไง เดี๋ยวพาไปทำแป๊บหนึ่งตามนั้นแหละ สิ่งของเหล่านี้เงินรวมๆกันก็ค่อนข้างว่าเยอะอยู่ ส่วนสัตว์ tier 5มันสามารถใช้ได้จริงๆแค่ตัวเดียวเท่านั้น เราจะมีหลายตัวก็ไม่เป็นไรอ่ะ กด L ไปที่แปรธาตุอย่างง่ายอ่ะ ก็คือเอา 3 อย่างเมื่อกี้แหละผสมกันมันจะได้เป็นขนแห่งราชา ก็คือขนเหล่านี้แหละ เอาไป เปิด quest เพื่อให้สามารถทำได้อะไรประมาณนั้นแหละเนี่ย ส่วนขนนกก็ตามนี้ครับ คือไอ้พวกขนนกอ่ะ คุณจะไปหาขนนกอะไรมาก็ได้ แล้วก็เอา มากรอง หรือจะไปซื้อที่ NPC ลาเวนซ่าบาเซียนหรือเปล่า มันอ่านว่างี้หรือเปล่า มันจะอยู่ที่เมืองคาเปออนนะ ใครที่ขี้เกียจหา ก็สามารถซื้อในตลาดก็ได้ หรือจะมาซื้อตาม NPC นี่ก็ได้ ซึ่ง คือส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ซื้อเอาไง ผมไปล่าพวกสัตว์แล้วก็ได้ขนมันมาโดยตรงเลย คือแบบมันหาแป๊บเดียวถ้าใครรวบรวมเยอะๆหน่อย แล้วก็สะเก็ดแห่งเวทมนต์หายังไงอันที่2นะ สะเก็ดแห่งเวทมนต์ก็คือพิมพ์คำว่ามนต์ดำเนี่ย พิมพ์เหมือนที่ผมพิมพ์สะเก็ดแห่งเวทมนต์นะอันไหนก็ได้ที่อยู่ในมนต์ดำเนี่ย ตอนเนี้ยมันไม่ขาดตลาดแล้วมันจะมีช่วงนึงโคตรขาดตลาดเลย ตอนนี้มันคนละยุคแล้วยุคนี้แบบเกลื่อนตลาด ตอนนั้นขาดตอนนี้เกลื่อน ให้กด L ไปที่หลอมนะครับ อย่าไปที่บด ถ้าบดมันจะได้ผงหินดำ ถ้าเป็นหลอมมันจะได้เป็นสะเก็ดเวทมนต์ เคยมี เมื่อนานมาแล้ว ผมหลงไปเป็นบด โอ้โห หันมาอีกทีนึงผงหินดำเต็มเลย ช็อกสิครับ หมดไปกี่ M ล่ะครับ สะเก็ดแห่งเวทมนต์ทำเก็บไว้เยอะๆก็ได้ครับ คือมันไว้ผลิตแล้วก็ใช้เยอะ ใช้ผลิตอะไรได้เยอะแยะ อันต่อมาเป็นน้ำยาแห่งการเติบโตก็คือมันจะอยู่ที่ร้านค้าองมุนนะ พิมพ์ตามผมก็ได้อโอรอโอนนะเนี่ยพิมพ์ตามเนี่ยแล้วก็หาดูเลยไอ้ที่พวกรั้วพวกอะไรเงี้ยเพราะว่าน้ำยาแห่งการเติบโตเนี่ยมันจะสามารถซื้อจากNPC ประเภท ผู้จัดการองค์มุนเท่านั้น ก็คือมาซื้อให้ดูเลยว่าเท่าไหร่ อันละ 60M ใช้เท่าไหร่ 10 ขวด เท่ากับเท่าไหร่ 600 โอ้โห ไม่น้อยเลยนะ <laughs> มันก็แพงอยู่นะ ต่อให้ได้สิ่งของเหล่านั้นมาก็อย่าลืมรับ quest กดรับ quest ก็คือรับ quest จากผู้ดำนั่นแหละ ไปที่ quest แนะนำแล้วไปที่สัตว์เลี้ยงเหตุผลที่มีปากเสียง ถ้าใครขึ้นก็แปลว่าปกติ ถ้าใครไม่ขึ้นผมก็ไม่รู้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าของผมมันขึ้นไง ซึ่งเกมนี้มันจะมีเงื่อนไขอะไรที่แบบ
I am Toby Bellar,
ตัวละครเรา เคยทำอะไรไว้แบบเยอะแยะ ไง
and I promise honest
ใครที่ขึ้นก็โชคดีไป แล้วกันแต่ที่
What you want to ask me?
รู้ๆมันต้องทำอย่างนี้ไง
Let me see what you have
ใครที่ไม่มีอย่างนี้ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเอาแล้วกัน ผมหามาได้เท่านี้
Screech
<laughs> นี่ครับ จากนั้นเราจะได้ไอเทมไปเปิด quest ก็คือมันจะเป็นอาหารไว้ล่อบอสออกมา แล้วเราก็ทุบบอสให้ตายคามือเลย ตามนั้นแหละ นี่ครับจัดเลย ก็ ไม่ยากมากครับบอส แต่ก็ไม่ได้ง่ายมากครับ <laughs> ก็คือโอ๊ยยุคนี้มันคงฆ่ากันได้ทุกคนแหละ นี่บอสกิฟฟอนนะครับ ไม่ใช่บอสหลุมดำกิฟฟอนนะครับ ก็ฆ่าไปเรื่อยๆครับ ก็จัดว่าถึกทนนี่ตามสภาพบอสเมืองกลาน่า เรียบร้อยครับใช้ได้ภาพปรับแบบ remaster แล้วภาพสวยดี <laughs> นี่ครับ หลังจากนั้นก็เอามาส่งที่ NPC นกฮูกนี่แหละ แล้ว NPC ตัวนี้ก็จะเปิด
I am Aubrey Ballard,
ช่อง ให้เราสามารถฝึกสัตว์รุ่นที่
and I promise honest trade.
5 ได้ มาผมจะทำให้ดู นี่ไง เห็นไหม สัตว์รุ่นที่ 5 คือเราต้องเอารุ่นที่ 4 มานะ ผมเก็บรุ่นที่ 4 ไว้ให้หมดก่อน ของตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษเล่นมานาน รุ่นที่ 4 ก็จะเยอะหน่อยตามนั้นแหละ นี่ ก็เห็นไหมเนี่ย
Do I look scary?
มันจะมีไอ้ตรงนี้โผล่ขึ้นมา
How scary?
เป็นฝึกสัตว์เลี้ยงรุ่นที่ 5 ถ้าเราไม่ทำ quest มันจะไม่โผล่ขึ้นมา นี่ไง มันจะโชว์เฉพาะรุ่นที่ 4 เท่านั้นนะสัตว์เลี้ยง รุ่นอื่นจะไม่โผล่ ซึ่งใครอยากรู้ว่าแต่ละอันมีอะไรก็คุณลองไปกดหาดูแล้วกัน ซึ่งผมก็มีหลายตัวอยู่ ว่ามันมี buff อะไร อย่างเช่นลด cooldown ในการเก็บของสัตว์เลี้ยง เวลาไปตีมอนพวก สายตีมอนฟาร์มของแบบว่าเก็บของไม่ทันอะไรเงี้ยมันก็จะเร็วขึ้น ไม่รู้จริงหรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยไปตีมอนหรอก ซึ่งปกติก็สัตว์เลี้ยง 5 ตัวมันยังเก็บไม่ทันอยู่เลย <laughs> หรืออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็แต่ละอันก็จะมี buff ที่ต่างกันไป ซึ่งของผมบอกเลยว่า มันก็ต้องเม่นอยู่แล้วครับตามนั้นแหละ ซึ่งสัตว์เลี้ยงรุ่นที่ 5 เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ 1 ตัวที่เป็นจ่าฝูงได้ ต่อให้คุณมีรุ่นที่ 5 ทั้งหมด แต่ว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่ามันจะใช้ได้แค่ตัวเดียวที่เป็นจ่าฝูง ก็คือเนี่ยเห็นไหมไอ้รูป มงกุฎก็อยู่ที่ใครอยากจะจัดสรรยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร สวัสดีครับ สัตว์เลี้ยงออกจะเยอะก็ ทำได้เท่านี้แหละครับสัตว์เลี้ยง <laughs>